สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่องช่างตั้มโอเคเวรี่กู๊ดนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว เครื่องรีดไม้นะครับของตัว Tiger ครับรุ่น TMB 13นะครับ ก็เดี๋ยว มันว่างครับมันฝนมันตกไปทำงานไม่ได้นะครับก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดีก็ เอารีวิวเครื่องมือ ลง YouTube ดีกว่านะครับก็เดี๋ยวจะทยอยรีวิวเรื่อยๆนะครับก็มีมาหลายชิ้นนะครับก็นี่ครับก็ทยอย ก็ เราเริ่มกันเลยนะครับก็เป็นของตัว Tiger นะครับเป็นของ Tirawatiger นะครับรุ่น TMB 13นะครับ TMB 13หน้าใบ13นิ้วนะครับนี่อะไรแค่นะครับอ๋อนี่ครับ Wood Planer นะครับ ตัวนี้มาก็ระยะนึงแล้วนะครับ ก็ใช้งานไปแล้วใช้งานหลายครั้งแล้วนะครับก็ ไม่ได้แกะกล่องนะครับก็นี่มารีวิวแนะนำเฉยๆนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผม โมเดลนะครับเขาบอกโมเดลรุ่น TMB 13หน้าใบนะครับ330มิลลิเมตร ก็ประมาณ13นิ้วนะครับที่เขาบอก13นิ้วนะครับ Cutting Speed รอบที่ 8,500 รอบนะครับต่อนาที แล้วก็ Max Cutting Deep นะครับ ก็ถ้าไม่เกิน15เซนนะครับก็ไม่เกินถ้า เนี่ยชิ้นงานไม่เกิน15เซนก็สามารถกินได้ลึกครั้งละ 2.8 มิลนะครับแต่ถ้ามันเกินจาก15เซนขึ้นไปจนถึงเต็มหน้าใบคือ13นิ้วนี่ก็ ครั้งละไม่เกิน 0.8 มิลนะครับเขาก็บอกไว้เขาจะบอกตรงนี้นะครับ เขาบอก เฮ้ยมึงอย่ารีด หนักเกินนะเว้ยเฮ้ยถ้าหน้า กว้างเกิน หน้าเต็มใบมึงรีดที่13นิ้วนี่มึงได้แค่ 0.8 มิลนะ ไม่งั้นเครื่องกูนิ่งหนองแน่นอนครับ มันก็บอกว่าอย่างนี้นะครับ ผมมุกนะครับก็อาจจะแบบฝืดๆหน่อยนะครับก็ขอไปนะครับก็220โวลต์นะครับ50เฮิร์ตซ์ 1,500 วัตต์โอเคครับ ก็ ด้านนี้เป็น มาตราบอกวัดขนาด รีดสูงได้6นิ้วนะครับ ด้านหน้ากว้างก็ได้13นิ้วนะครับ ก็ถาดเพลทก็มีลูกกลิ้งแถมให้นะครับ เพลทก็แถมให้นะครับ ตอนนี้เป็นสวิตช์นะครับอันนี้เป็นสวิตช์ก็ผลักได้เลยนะครับ เนี่ยเวลาล็อกนี้นะครับ เนี่ยกดเข้าไปมันก็ล็อกให้เลยนะครับเนี่ย กันเด็กๆกันอะไรเป็น safety นะครับในตัวเราจะเปิดก็ผลักขึ้นหน่อยนึงครับผลักนี้ ล็อกก็เปิดได้เลยนะครับตัวสีเขียวสวิตช์สตาร์ทนะครับแดงที่ stop นะครับแล้วก็กดปิด ก็นี่เป็นตัวตัดนะครับเป็นคล้ายๆเบรกเกอร์ นะครับคือคอย พันพือมันอุบิเหตุพันผือเครื่องมันร้อนจัดอะไรพันยังไงมันก็จะตัดให้กันมอเตอร์ กุศลานะครับกันมอเตอร์พังนะครับ ก็ด้าน body ก็เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก ก็ ตัดก็ของตัวผมดูของดีวอลก็20,000 วานะครับมากีต้าก็ยังหมื่นไปปลาย19,000 ก็มากีต้านี่ได้12นิ้วนะครับดีวอลก็รีดได้12นิ้วแต่ตัวนี้13นิ้วนะครับรีดได้13นิ้วแล้วก็งานหนักก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พึงพอใจได้นะครับของเขาก็บอกมาเลยนะครับของตัว Tiger นี้เขาก็ เจ๋งอยู่แล้วนะครับผมใช้ ตัว มอเตอร์หินเจีย ขนาด6นิ้วก็ ทนทานหายห่วงเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรอีกครับด้านนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับก็อันนี้เป็น ช่องเปลี่ยนแปลงฐานนะครับ ก็เสียงดังอยู่แล้วครับเพราะเป็นแปลงฐานนะ ก็จะเป็นเสาสีต้นนะครับ เสามีเสาสีต้นแล้วก็มีเกลียวหยับขึ้นลงนะครับ ก็จริงๆก็ใช้งานไม่ยากนะครับก็ใครซื้อไปก็ใช้งานไม่ยากนะครับผมมารีวิวแนะนำเผื่อใครสนใจเฉยๆนะครับด้านบนก็แถมลูกกลิ้ง2หน่วยนะครับนี่มีลูกกลิ้งให้2อัน เอาไว้รับส่งไม้ได้นะครับนี่เอาไม้ตั้งบนนี่ก็ส่งมึงส่งกูส่งไปส่งมาคนเดียวก็ได้นะครับ ตั้งพักไม้ไว้ปุ๊บเดินกลับมาเลย มือหมุนนะครับ มือหมุนนี่ หมุนตามเข็มนาฬิกานี่ครับคือเอาขึ้นนะครับถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกานี่เอาลงนะครับ เนี่ย หมุนขึ้นนะครับนี่หมุนขึ้นตามเข็มนาฬิกานะครับถ้าหมุนลงก็ทวนเข็มนาฬิกานะครับก็จะลงนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาเลยด้านนี้นะครับนี่ก็เป็นถาดรับนะครับโอ้ยขอไปครับ มีถาดรับก็มีลูกกลิ้งให้เหมือนกันนะครับเพราะความลื่นทำงานได้ smooth กว่านะครับ ก็ ตรงนี้มีกล่องใส่ช่องดูดฝุ่นนะครับผมถอดออกผมไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ต่อเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นมันไม่ได้ต่อนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำงานเป็นแบบขนาด shop ที่ว่า ปิดทึบนะครับของผมแล้วขี้เลื่อยเขาออกมันไม่ได้ฟุ้งขนาดเหมือน โต๊ะวงเดือนนะครับโต๊ะวงเดือนนี่ ฝุ่นฟุ้งกว่านะครับแล้วก็ ระดับเสียงนี่ก็ผมว่าตัวนี้นะครับของตัว TB13 ของตัว Tiger เครื่องรีดไม้นี่ผมว่าเสียงเบากว่าตัว โต๊ะวงเดือนของดีวอลตัวนู้นนะครับตัว7470นะเสียงดังกว่าเครื่องรีดไม้นี่ครับ ก็นี่ผมศึกษามาจากช่องของ ไอทูมาร์ทเหมือนกันนะครับก็ผมดูประมาณคนเดียวก็เกือบ20รอบได้เลยผมว่านะ10รอบมันขึ้นแน่นอนครับก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับข้อมูลที่ ให้ผมได้ประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับ ก็นี่เป็นพุทธประแจเปลี่ยนใบนะครับก็มีปลอกแม่เหล็กให้2อันไว้ดูดใบนะครับผมก็ ครั้งแรกในชีวิตเราก็ไม่มีแล้วก็หาข้อมูลเนี่ยแหละครับก็ได้ ทางนั่นแหละครับทางช่องของไอทูมาร์ทนะครับต้องกราบขอบพระคุณอีกทีนะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสผมก็จะไปลงเรียนกับ เรียนออนไลน์นะครับแบบเรียนทักษะเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับความรู้ลึกๆนี่ จากอาจารย์เก่งนะครับนี่ผมก็เป็น FC ของอาจารย์เก่งเหมือนกันนะครับผมก็ติดตามทั้งช่อง ของอาจารย์เก่งแล้วก็ไอทูมาร์ทนะครับแล้วก็ช่องไทยคาร์เพนเตอร์ด้วยครับ ผมจริงผมไปถนัดงานปูนงานเป็นงานเหล็กนะครับ แต่ว่านี่มาสนใจงานไม้เพราะว่า ผมก็ชอบนะครับ แต่ว่า ผมมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งคือว่าผมไปทำงานมาจาก งานปูนงานเหล็กงานรับเหมาทำบ่อปลาเนี่ยครับ บ่อปลาคาร์ฟนะครับ จัดสวนทำน้ำตก ผมก็ได้ตังค์มาส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอามาเจียกซื้อเครื่องมือเนี่ยครับ เพื่อ ต่อยอดมาจากงานคล้ายๆว่าทำงานบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยครับรับเหมาทำบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยเพื่อเป็นบันไดมาทำงานไม้นะครับก็คือ เราเชื่อมกันได้ครับ คือ ผม เป็นสะพานนะครับ ใช้งานที่ผมทำอยู่ทุกวันเป็นสะพานเชื่อมมาหางานไม้นะครับเพราะงานไม้อุปกรณ์เขาเยอะครับอุปกรณ์งานปูนนี่แทบไม่มีอะไรแล้วครับจอบ เกียงถัง ก็ไม่มีอะไรมากมีอยู่5-6 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ถ้างานไม้นี่มันเยอะนะครับ อุปกรณ์เยอะจริงๆนะครับ ก็จนถึงวันนี้ซื้อไว้เยอะครับ เยอะมากนะครับ เครื่องมือนี่แต่ว่าก็ยังไม่ครบนะครับ งานไม้นี่พูดจริงๆนะครับ ก็นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีดให้แลนะครับ แนะนำอีกหน่อยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ สนใจงานไม้นะครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องงานไม้เลยนะครับ ผมก็พอเริ่มมีมานิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าจริงๆผมอยากให้แนะนำให้เพื่อนๆไปโรงเรียน ออนไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เขามีเรียนออนไลน์หรือว่าความรู้สอนทางออนไลน์เนี่ยครับ ก็ ผมก็แนะนำช่องนี้ครับพอที่เหมือนที่ผมจะไปถ้าผมมีเวลาเหลือนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาเหลือผมไปขอสมัครเรียนนะครับ เรียนออนไลน์นี่เลยครับ จากของอาจารย์เก่งเนี่ยผมชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ นี่บอกตรงนี้ไว้เลยนะครับ ก็คือเราจะได้ทักษะอย่างอื่นมาด้วยนะครับ เพราะเราเรียนรู้ด้วยตัวเราเองมัน ก่อเกิดน้อยครับ ไม่ทันครับบางอย่าง เดี๋ยวนี้มันมีเทคนิคอะไรใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆที่คนรุ่นเก่าก็ส่วนหนึ่งนะครับ ประสบการณ์แต่ว่าเทคนิคใหม่ๆ มันก็มีมาจาก คนรุ่นใหม่นะครับ ที่เขาเรียนมานะครับ เพราะว่าเทคนิค การสอนหรือว่าความรู้มันก็มีพัฒนาต่อยอดกันไปเรื่อยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมรีดให้เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะรีดไม้นะครับหนึ่งรอบลืมบอกนะครับหนึ่งรอบของการหมุนนี่คือ 1.5 มิลนะครับ ถ้าครึ่งรอบก็ประมาณ 0.8 นะครับ หนึ่งรอบเนี่ยครับหนึ่งรอบการหมุนเนี่ยครับได้ครั้งละ 1.5 มิลนะครับ แต่ของมากิต้ามันเข้า3 มิลนะครับก็นี่ผมก็ ความรู้ตรงนี้ผมก็ดูมาจากในเน็ตเหมือนกันนะครับ ผมก็หาข้อมูลตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันถ้าผิดพลาดประการใดเพื่อนคนไหนทราบก็บอกด้วยนะครับ ก็แต่ที่ทราบก็คือรอบหนึ่งรอบ 1.5 มิลนะครับ โอเคครับ ก็เริ่มลองแล้วครับรีดไม้เลยครับ ก็หน้าไม้แบบนี้นะครับยังเลอะๆอยู่นะครับ ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ ก็หมุนอีกครึ่งรอบนะครับ ครั้งละครึ่งรอบครับ ได้นะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็รีดพอเป็นตัวอย่างนะครับ ก็เปิดหน้าไม้ให้ดูพอเป็นตัวอย่างนะครับก็จะรอเลยนะครับ โอเคครับ ก็ได้ที่ขนานกันก็ไม่ทราบว่าบันดื้อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองรีด คู่แลนะครับ ก็ใส่ที่2อันไปเลยนะครับ ก็ลงทีละครึ่งรอบเหมือนเดิมครับ โอเคครับ พอทีนี้สองนี้ก็จะขนาดเท่ากันแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกมันก็จะหลวมๆมันกินอันไม่กินอันก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ผมไล่ทีละครึ่งรอบนะครับผมก็ศึกษาจากในช่องของเนี่ยครับ อาจารย์เก่งเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเทคนิคอะไรที่มันลึกล้ำลึกๆกว่านี้มันก็ต้องเราต้องเขามีค่าวิชานะเราก็ต้องไปโรงเรียนผมแนะนำนะครับ ให้ไปเรียนนะครับเพราะว่าไม่ต้องคลำทางอยู่นะครับบางทีผิดผิดถูกถูกเสียเวลาเรานะครับ ก็ผมมีเวลาผมจะรีบไปลงเดี๋ยวจะ ทักไปหานะครับทักแชทไปเพื่อขอโรงเรียนเขาจะมีอะไรนิดหน่อยๆครับมันมีครับก็เพิ่มความรู้นะครับดีนะครับถ้าชอบงานไม้ โรงเรียนนะครับไม่เสียค่าโง่ไม่เสียค่าโม่มันผมว่า เนี่ยครับก็รีดไม้แล้วก็น่าสวยเลยนะครับเห็นไหมครับจากดำๆคลึกๆเมื่อกี้ครับ ตอนนี้สองอันนี้ขนาดเท่ากันแล้วด้วยนะครับก็ผมรีด ไล่กันนะครับ ก็เอาอันนี้ยิกอันนี้นะครับตอนแรกอันนี้มันบางกว่านะครับผมก็รีดอันนี้ไปเรื่อยไปชนพอมาอันนี้เริ่มกินอันนี้มันก็จะกินเท่ากันแล้วนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องแล้วนะครับก็เท่านี้แล้วครับ ก็ <coughs> ขนาดหน้าใบก็13นิ้วนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดข้อมูลขาดตกบกพร่องไม่ครบพันปรือก็กราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามือใหม่นะครับ มีอะไรอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับ ครับเพื่อนๆก็ เกือบลืมครับแถมหน่อยนี่ไว้ที่ ด้านถาดออกนี่นะครับมันจะมีตัวเกี่ยวสายไฟอยู่ด้านใต้นะครับเพื่อนๆก็พับ ตัวเพลทที่ว่าส่งไม้ออกนี่ครับพับขึ้นนะครับแล้วก็เอาสายไฟม้วนแล้วนี่ก็เก็บสายไฟได้เลยนะครับ โอเคครับใช้เสร็จก็เก็บถอดปลั๊กนะครับอย่าเที่ยวข้างๆคาๆเปิดเด็กๆไปเล่นนะครับปลอดภัยไปก่อนนะครับ นี่ครับก็พับเก็บ ก็ประมาณนี้นะครับกราบขอบพระคุณที่รับชมนะครับฝากช่องช่างตั้มโอเคเวรี้กู้ดด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวเครื่องมืออะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ผิดพลาดหรือว่าข้อมูลขาดตกบกพร่องก็แนะนำเสริมมาได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพมาด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ